สวัสดีค่ะ บ้านสวน ณัฐธิญา บ้านนาคำนางาม อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬบรรยากาศยามมื้อเช้าอีกแล้ว แดดส่องแสงสดใสแล้วอะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งน้ำปลาหมักค่ะ น้ำปลาหมักหรือน้ำหมักปลา อ่ะรอดก็ได้รอดก็ได้เพอเพิ่นเอาไว้ ใต้ถุน ลกๆจักหน่อยหรอก ก็จะประมาณนี้อะรอดรอดรอด โอ้ มามาโอ้กินขึ้น โสภาสถาพรแท้ อืม กินคือโสภาสถาพรแท้อันนี้ น้ำอะไรเนี่ยน้ำนี่ถังอะไรหมักนี่อย่างเนี่ย
สวัสดีครับ
อ่ะ คุณชำนาญ
อันนี้เป็น หมักปลาน้ำจืด
ฉีกอะไรแนะนำหน่อยฉีกแนะนำก่อน
อ่าอันนี้ เป็นพอดหก
ไม่เห็นนะมันส่องแสงโดนแสงโคมอ่ะเอามาบังหน่อยมานี่เออไหนดูสิ
อ่า อ่า อันนี้พอดหกไปขอจากกรมพัฒนาที่ดิน
อ๋อจะเอามาใส่น้ำหมักปลาเนี่ย
ใช่ไหมแม่นครับ อัน อันนี้หมักได้สองปีแล้วล่ะ แต่ว่า
อืม
บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่พอดอบ่ได้ใส่กากน้ำตาล ก็เลย ฝนนี่สิใส่ ไอ้เดี๋ยวใส่อันนี้แล้ว ที่เริ่มใส่แล้ว
อืม
เพราะว่าเริ่มมาเฮ็ดจริงจังแล้ว
อันนี้พอดอพอดอเลยนะพอดอหก
พอดหก
พอดอหก
ไปขอได้ที่กรมพัฒนาที่ดินไม่เสียค่าใช้จ่าย
อืม
เพิ่นมีบริการให้ประชาชน
บริการดีดีกรมพัฒนาที่ดินไปก็เว้าดีดีเว้ามวนค่ะผู้ใดอยากได้ก็
ไป
ไปยื่นบัตรประชาชนขอมาทำปุ๋ยหมักนู่นนั่นนี่
มันจะมีปุ๋ยเอ่อพอดอ ของปุ๋ยหมัก ปลาหมัก หลายอย่าง
ไปหาเพิ่นโลดค่ะเพิ่นก็ต้อนรับดีขึ้นอย่างกรมพัฒนาที่ดินไป
ครับ
ไปบอกว่ามาขอเออพอดออย่างเงี้ย
เอาสิเฮ็ดหยัง
แล้วก็เพิ่นก็โอ้เว้ามวนเข้าไปโลดไปขอแล้วผู้ใดไปก็ได้ผู้ใดไปก็ได้
อันนี้
บริการประชาชนดีดี
อันนี้ปลาปลาจากโลกอัน อันนี้ถังสองร้อยลิตร ตอนนั้นผมใส่ปลาอยู่ประมาณ เกือบครึ่งถังแหละ เพราะว่าบ่มีความรู้ก็คือ ไอ้ไปขอซื้อปลาเศษเขาเจ้าหน้าฝนที่เขาเจ้าอันจับได้ก็ไปซื้อ ซื้อมาแล้วก็มาหมัก
ใส่กี่ซองอ่ะ
อันนี้มันถังสองร้อยลิตรปลามันหลาย ผมก็เลยใส่จากหกซอง ห้าห้าซองหกซอง นี่ อันนี้ มันยังบ่ทันได้อัน กะว่าสิให้มันย่อยสลายเลย หนึ่งสองสี่
เร่งให้หน่อย
เดี๋ยว โอเค
หาน้ำตาลลงมา
นี่ใส่ไป ใส่ไปหกซอง เพราะว่าปลามันหลายค่ะปลาอันนี้มันถังสองร้อยลิตรเครื่องถังพุ่น แล้วก็ กากน้ำตาล นี่ อันนี้กากน้ำตาลใส่ไปเลยยี่สิบโอ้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 
เบาๆโอ้ตาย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 
ใส่เข้าไปเลย
โคมเจ้าน่ะมันส่องแสงเกินไปเออพอดีเออสาสาดออกข้างนอกหน่อยมันจะไม่สะท้อนแสงให้ฉัน
นี่ ใส่เข้าไป
กากน้ำตาลค่ะอันนี้
เพราะว่า ไอ้พวกพวกนี้มันสิขาดบ่ได้ก็คือกากน้ำตาล เพราะว่ามันสิเป็นตัวเร่ง
ตัวเร่งเชื้อเหรอ
เชื้อ
อ๋อ
ย่อยสลายให้เราได้ง่าย
ถ้าไม่มีกากน้ำตาลนะทำยังไง
ก็ใส่น้ำตาลทรายน้ำตาล
ตาลทรายแดงน้ำตาลขาวอะไรแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลขาวเราทำบ่มีกากน้ำตาลกับบ่เฉพาะที่ว่าแต่ว่าที่นั่นก็ถ้ามีกากน้ำตาลใส่กากน้ำตาลถ้าบ่มีก็ใส่น้ำตาลทรายแดงเขาอย่างก็ได้
ใช่ น้ำตาลทรายเราก็ได้
แต่ว่าก็ต้องใส่
บ่เป็นหยัง อ่ะ
อ่านี่เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็คนตัวมันคนคนคนน้ำมักปลา
อ่า อันนี้คือคนนี่อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก็จะใส่นี่ละ
มักถิ่มไว้ค่ะซื้อแล้วค่ะมักไว้
เริ่มเริ่ม เฮ็ดไว้มันย่อยสลายอันนี้สิเป็นปลาน้ำจิ
น้ำเป็นตะเสียบตำบักฮุงเนาะเป็นตะเสียบเนาะอ่ะครับอ่ะ
ห่วยแม่
อะไรอ่ะ
คนคักก็ขี้ตมแม่
อ่ะอ่ะค่ะประมาณนี้ค่ะบ้านสวนณัฐธิยาบ้านนาคำนางามค่ะ
โอเค ครับขอบคุณครับ
ค่ะ